นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆ ก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่เจ็ดธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพุธขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนอ้ายปีขานนะครับ วันนี้เป็นวันโกน เหมาะแก่การมงคลที่ไม่สำคัญนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอก สีตะกั่วสีบรอนเงิน สีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆ ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์ หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง โป่งขามพระพิฆเนศแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ทิศที่เด็กขอไปฮะเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือ บอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนลักษณะของเด็กที่เกิดวันนี้ จะพูดจาฉลาดนะครับปฏิภาณไหวพริบดีรักความก้าวหน้ามีความเป็นผู้นำ โดดเด่นเรื่องงานนะครับจะเป็นใหญ่ในภายหน้าความรักไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่าจะได้คู่มีทรัพย์หรือมีเกียรติ เลขมงคลวันนี้เลขแปดเลขเก้าและเลขสี่ Mindset วันนี้ ดอกเตอร์ซุนยัตเซนกล่าวไว้ว่า ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้การย้ายภูเขา ถมทะเลในที่สุดเราก็จะทำสำเร็จแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ แม้ง่ายๆเพียงพลิกฝ่ามือ ก็ยากที่จะทำได้ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ